สวัสดีครับ อยู่ผมตั้มดินซิ่งมาส่งเจ้า XCMG กลับบ้านกันดีกว่า เสร็จแล้วครับ งานในสวน โอ้โหฝุ่นโอ้โหไปฝุ่นกระจายเลยเว้ยไปอย่างรถยนต์เลยครับ เอาครับ เตรียมท่าครับ ตั้งท่า ตั้งท่าการขึ้นของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนจะถนัดแบบไหนโอ้ย <laughs> ครับไปครับไป โอ้ใจเย็นครับใจเย็นนะ <laughs> ไปท่านี้เลยครับไปท่านี้เลยไง <laughs> ยังครับเดี๋ยวเขาต้องกลับ สวิงกลับมาก่อน หลบกิ่งไม้ก่อน ระวังนะป้าระวังมันโคนะอื้อหือ ไปแล้วครับเรียบร้อย ลงยังไงวะน่ะ <laughs>
พี่พี่บิดบิดหน่อยได้ไหม มันเอาท้ายลงหน่อยเอาเอาเอาตรงนี้ออกมา เอาเอาตรงนี้ออก
อันนี้ครับ อันนี้สุด สุชาติ สุชาติสามขานะครับ ว่าจะรีวิวนานแล้วครับ ไม่ได้รีวิวสักทีครับ นี่ครับ สุชาติสามขา ดูดูตอนลงไม่ ตอนลงแมคโครนะครับ
ขึ้นฝั่งผมได้ไหมพี่ ขึ้นฝั่งผมได้ไหมประตูข้างรถเปิดไม่ได้
ประประตู ระวังรถนะครับ ระวังรถ อืม เอานะครับ ดูจะลงยังไง มันลำบากนะก็กระโดดลงมา <laughs> ไป นี่ครับ ทีมงาน สออิทธิกร เบอร์โทรนะครับ น้องชาตินั่นคือคนขับ นี่ครับ สุชาติ สุชาติสามขา ยกนิ้วหน่อยดิบ๊ายบายเลยดิโอ้โหเอ้ยบ๊ายบายแล้วเสร็จแล้วเสร็จงานแล้ว ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้เขาบอกให้ขึ้นทางนี้ ทางโน้นประตูเปิดไม่ได้ ขึ้นทางนี้
ขึ้นได้ไหม ขึ้นเลย
<laughs> ขึ้นอย่างเดียวนะเผลอขับรถนะ
ย้ายไม้พี่หน่อย
โอเคครับ
ที่เดิมเนาะ
เรียบร้อย เสร็จไป กลับ กลับไปประจำบ่อ กลับไปยืนประจำบ่อเหมือนเดิม นะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับ อ่าเจอกันคลิปหน้า เหมือนเดิม สวัสดีครับผม บาย